สวัสดีครับท่านครับ เต็มอุ้มแรกนะครับ เกี่ยวไปแล้วครับแต่ยังไม่หมดหนีฝนแล้ววันนี้ อาจจะเดินไกลสักหน่อยนะครับ โอ้รถลอยนู่นนะครับ กำลังเดินมาเทข้าวนะครับลำบากหน่อยมีกิ่งไม้ ข้าวเริ่มออกแล้วครับอุ้มแรก อาจารย์เตี้ยเราได้เทอร์โบมาใหม่ครับโชว์สักหน่อย ทั้งหมด15ไร่นะครับเป็นข้าว5141เขาบอกว่าเป็นพันธุ์ใหม่นะเอามาจากสุพรรณ แล้วก็เจ้าของนาเนี่ยไปซื้อมาจากโรงสี นี่ที่เกี่ยวไปแล้วได้อุ้มกว่านะครับ แต่ไม่รวมกับไอ้อุ้มที่เราเทไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้าวกันใกล้ๆไม่ฉีดยานะครับ ฉีดแต่ยาคุม ฉีดยาคุมไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ย2 ครั้ง เปลี่ยนโชเฟอร์ใหม่ครับ อาจารย์เที่ยขึ้นแล้วอาจารย์เฮียงไปกินข้าว ไม่อาจารย์เตี้ยเราหนีฝนครับเดินเร็วมาก เพราะฝนกำลังมาด้วย นี่นะครับ หลวงสวยๆเลย ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อเจ้าของนาบอกว่าไม่เคยฉีดยาตักล้วงเลย แต่หวานปุ๋ยไป2 ครั้งนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับนี่ แต่ไม่รู้พันธุ์ข้าวจริงนะเขาบอกว่า5141อะไรเขาเนี่ยซื้อมาจากลุงศรีครับ นี่นะครับรวงสวยๆแน่นปึ๊กเลย ประหยัดค่ายาไปได้เยอะนะครับ15 ไร่ครับ โน่นละยันทิวไม้นะครับ เจ้าของนายืนเท้าเอวยิ้มอยู่ครับได้ข้าวดีคาดว่าจะทะลุไร่นะครับ มองมุมไกลๆมันนะครับ เอาแล้วฝนเริ่มปล่อยเม็ดนะครับ ไวเลยจานเตี้ย ตกลงเกี่ยวต่อนะครับฝนเริ่มเบาแล้ว หยุดแป๊บหนึ่งนะจ๊ะฝนจ๋า โอ้โหอย่าเพิ่งตกเกี่ยวเสร็จก่อน โอ้ไหลดีซะด้วย เอาละครับรวงสวยๆเลยกระทงนี้ แหมฝีมือเหมือนกันเนี่ยของนา ไม่ฉีดยาสักล้วงเดียวทั้งงวดเดียวเลยประหยัดไปเยอะครับ ตอนนี้ราคาข้าวนี่ที่เขาไปขายกันเมื่อวานนะอยู่ประมาณ 7,500 7,600 ครับ วันนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ ข้าวดีๆได้สัก 8-9,000 ก็ จะดีกว่านี้นะชาวนา ขอให้ได้ดีๆได้เยอะๆนะครับชาวนา จะได้มีค่าน้ำมันค่าปุ๋ยค่ายาสู้กันต่อไป ฝนเบาเม็ดนะครับ เกี่ยวต่อเกี่ยวต่อ แต่ก็ยังมีไปปลอยอยู่นะครับ โอ้ไหลดีซะด้วย โอ้โหท้องฟ้าก็ต่ำลงมาเรื่อยลงมาเรื่อยนะครับ มีปล่อยมาบางๆนะครับฝน อย่าเพิ่งตกมาตอนนี้เลยให้เกี่ยวข้าวเสร็จก่อน ถึงช่วงสุดท้ายนะครับ เราจะต้องจากลาเพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ